สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของโจ๊กเกอร์กันดีกว่านั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะว่าโจ๊กเกอร์คนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงคนโปรดของผมอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ผมได้ดู Eternal มาเลย ก็เรียกได้ว่าโจ๊กเกอร์คนใหม่เนี่ยนะครับผมถูกเล่นโดยตัวของแบร์รี่คีโอแกนถูกไหมแล้วแบบว่าโผล่มาในหนัง The Batman เนี่ยโผล่มาน้อยแต่โผล่มาแบบ 100% เป็นอย่างมากเลยนะครับ ซึ่งแบบว่าเอาจริงๆนะในตอนแรกหลายๆคนก็งงว่าเฮ้ยมันจะใช่โจ๊กเกอร์หรือเปล่า ดูแบบเห็นแบบผ่านๆนะถูกว่ามันผ่านมากๆเลยจนบางทีเนี่ยเราอาจจะสับสนคิดว่าเป็น Two Face ก็เป็นไปได้ถูกไหมเพราะมันก็แบบว่ามีความใกล้เคียงอ่ะมันก็มีความแบบสามารถเปลี่ยนได้อ่ะแต่แบบว่าโอเค พอได้ยินเสียงหัวเราะเท่านั้นแหละจบเลยรู้เลยว่ายังไงเนี่ย 99.9999999% นี่คือโจ๊กเกอร์อย่างแน่นอนนะครับ และล่าสุดนี้เองก็ได้มีการยืนยันมาแล้วนะครับผมโดยตัวของผู้กำกับเองเลยนั่นเองนะครับว่านั่นแหละคือโจ๊กเกอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ไม่ต้องมาเดากันแล้วเนาะใช่แน่นอน 100% นะครับแล้วที่นี้เองเนี่ยเรามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับโจ๊กเกอร์คนนี้บ้างนะครับเขาเป็นใครได้เจออะไรมาบ้าง ได้เคยต่อสู้กับแบทแมนหรือยังอย่างแรกเลยนะครับผมแบทแมนเนี่ยเพิ่งเป็นแบทแมนมา 2 ปีถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมแบทแมนก็ยังถือว่าเป็นแบทแมนมือใหม่ประสบการณ์ยังน้อยมากๆเลย แต่สิ่งที่เรารู้มาก็คือ 1 โจ๊กเกอร์นะครับผมได้เคยเจอกับแบทแมนมาแล้วนะครับและนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเขาถึงถูกจับมาขังอยู่ในอาคัมอไซลัมแล้วด้วยนั่นเอง จากนั้นอย่างที่ 2 ที่เรารู้มาโจ๊กเกอร์คนนี้นะครับผมได้แรงบันดาลใจมาจาก The Man Who Laughs นะครับแล้วก็อย่างที่3นะครับผมโจ๊กเกอร์คนนี้เนี่ยเป็นฆาตกรต่อเนื่อง อย่างที่4นะครับผมโจ๊กเกอร์คนนี้เนี่ยไม่ได้มีรอยแผลหรือว่าไม่ได้แต่งหน้าเป็นรอยยิ้มเพิ่มมา แต่เขามีโรคประจำตัวที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถหยุดยิ้มได้นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยเรื่องต่อมาก็คือเขายังไม่ได้เป็นโจ๊กเกอร์อย่างเต็มตัว 100% แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับโจ๊กเกอร์คนนี้เนี่ยยังไม่ได้ตกไปในถังสารเคมี Ace Chemical ที่ทำให้สีผิวของเขาเนี่ยเปลี่ยนผิดมนุษย์มนาออกไป และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของโจ๊กเกอร์จากจักรวาลแบทแมนเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่เราได้รับมาในตอนนี้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแต่ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะมาปรากฏตัวในซีรีส์ Arkham Asylum เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับผมแต่ภาค 2 เนี่ยยังไม่ confirm อาจจะอยู่ที่ 50-50 อะไรแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่ายังมีตัวร้ายอีกมากมายเลยที่รอให้มาใส่หนังของแบทแมนอยู่ถูกไหมตัวร้ายแบทแมนมีให้เลือกเยอะมากจริงๆ เพราะฉะนั้นหนังเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยมั่นใจ แต่คิดว่าในซีรีส์เนี่ยน่าจะมาแน่นอน แต่อันเนี้ยก็แล้วแต่คนนะบางคนอาจจะฟันธงไปเลยว่าแบบเฮ้ยโผล่มาแบบนี้เนี่ยแปลว่าจะต้องมาเป็นตัวร้ายหลักของภาค 2 เลยหรือเปล่า ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับผมอาจจะผิดก็ได้ เพราะตอนนี้มันยังเป็นเรื่องที่ใหม่มากๆอยู่ถูกไหมมันแบบมันเพิ่งออกมาไอ้หนังแบทแมนเองก็เพิ่งออกมา จะแบบว่าพูดถึงเรื่องภาค 2 เลยเนี่ยโอ้เป็นอะไรที่ ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ก็เดากันไปก่อนนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยวันนี้ลาเลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ